สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน ที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ จะได้รับข่าวสารแล้วก็แจ้งเตือนนะครับ จากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด8ตัวนะครับ เราก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ เพื่อป้องกันการโดนหักเงินภายหลังนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 7 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต 1 เมกนะครับ ไม่อั้นใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน 935 ดอกจัน 7 สี่เหลี่ยม ไปดูตัวที่ 2 กันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต 2 จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วัน เน็ตจำนวน 1 เดือนนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ 3 กันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 98 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต 2 จิก ใช้งานได้ 30 วันนะครับ หรือว่า 1 เดือน ดอกจัน 935 ดอกจัน 98 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ 4 กันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับจำนวน 2 จิก ใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยม ไปดูตัวที่ 5 กันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 36 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต 10 จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน 935 ดอกจัน 36 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ 6 กันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต 5 จิก ใช้งานได้ 30 วันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยมนะครับ ไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 7 ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต 2 จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วัน เป็นเน็ตพม่านะครับ เราสามารถเปลี่ยนนะครับภาษาได้ทางด้านซ้ายนะครับของหน้าจอได้เลยนะครับ เราไปดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 8 ให้เรากดดอกจัน 878 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต 1 จิกใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน 878 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีบางตัวที่สมัครได้นะครับแล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำการสมัครดูทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารแล้วก็แจ้งเตือนจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ